เอนโดไทน์ทำให้หน้าผากกว้างจริงไหมคะ
Endotine ถูกออกแบบมาเพื่อให้ดึงคิ้วแล้วก็ยกคิ้วศัลยแพทย์อะค่ะจะเปิดแผลเล็กๆที่ซ่อนอยู่ข้างในไรผมทั้งหมด 5 จุด Endotine เนี่ยด้วยบริษัท Endotine ออกแบบมาให้เราใช้ Endotine แค่ 2 ตัวเท่านั้นไม่เกินนะคะ อันนี้ก็คือคำเคลมจากคนที่ผลิต Endotine ดังนั้นถ้าทำคลินิกไหนแล้วเขาบอกเขาจะใส่ Endotine 4 ตัว 5 ตัวเพื่อขายของเพื่อ upsell ไม่ต้องทำค่ะ เราจะใส่แค่ 2 ตัว แต่แผลกรีดจะมี 5 จุด เนื่องจาก 2 จุดเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ฝัง Endotine อีก 3 จุดจะเป็นการใส่กล้องผ่าตัด เพราะว่า Endotine เนี่ยเป็นการผ่าตัดด้วยกล้องก็เลยเป็นแผลเล็กนะคะศัลยแพทย์จะเปิดแผลเล็กๆนะคะ แล้วก็สอดกล้องเข้าไปเลาะชั้นใต้หน้าผากแล้วก็คิ้ว การทำ Endotine ก็ยังสามารถแถมการตัดกล้ามเนื้อขมวดคิ้วไปได้ด้วยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม หลังจากนั้นตัว Endotine เนี่ยก็จะเหมือนตัวเล็กๆที่เป็นกับน็อตที่จะยึดเอาไว้เฉยๆ และไอตัว Endotine เนี่ยมันก็จะสลายไป 100% ตอนประมาณ 1 ปี แต่ผลลัพธ์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 5-10 ปี ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ประมาณเกือบ10 ปีเลย ผลลัพธ์ที่ชัดสิ่งที่เราต้องการคือการแยกพื้นที่ระหว่างคิ้วกับตา เพราะผู้หญิงที่มีคิ้วกับตาติดกันต่อให้คุณทำตาแค่ไหนคุณก็จะไม่สวย คุณก็อาจจะได้ตาหอยแครงแล้วยิ่งทำชั้นตาตาก็ยิ่งไปใกล้กับคิ้วคุณก็จะดูแมน เพราะว่าถ้าเรายกชั้นตาขึ้นไปพอตาใกล้กับคิ้ว เราก็จะไม่มีพื้นที่ตรงนั้นเหลือให้แต่งตาหรือว่าความหวานได้ เราต้องยกคิ้วขึ้นก่อนเพื่อให้มี area ตรงนี้ พอมี area ตรงนี้ปั๊บอะพื้นที่มันก็จะกว้าง พอมันกว้างเราก็จะสามารถทำตาสวยๆได้ ดังนั้น Endotine เนี่ยถ้าคุณมีชั้นตาสวยอยู่แล้ว ชั้นตาดีอยู่แล้ว แต่ว่าแค่หนังตาตรงนี้มันเยอะคิ้วกับตาใกล้กันคุณหมอก็จะทำแค่ Endotine แต่ถ้าชั้นตาไม่เท่ากันชั้นตาไม่สวย ก็อาจจะต้องทำเป็น Endotine คู่กับการทำตาค่ะ ผลลัพธ์ที่เห็นชัดจาก Endotine ที่เขาคาดหวังไว้จากการผลิต Endotine ขึ้นในโลกใบนี้ ก็คือการทำให้คิ้วยกขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ระหว่างคิ้วกับตาเพิ่มขึ้น แต่ว่าด้วยหลักความเป็นจริงแล้ว พอเรายกคิ้วขึ้น แต่เราก็ดึงขึ้นทางหน้าผากไงคือเราไม่ได้ดึงแค่คิ้วถูกไหมล่ะ ดังนั้นก็คือความสูงของคิ้วที่เพิ่มขึ้น ก็จะต้องเท่ากับความสูงของไรผมที่เพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าเราดึงหน้าผากขึ้นไป ดังนั้นถ้าใครก็ตามที่หน้าผากแคบ หน้าผากแบน หน้าผากบุบหน้าผากเตี้ย เกิน 6 เซนสวยๆเนี่ยสวยๆอยู่ที่ 6 เซนเนาะ มันก็จะเป็นผลพลอยได้ของเขาหน้าผากเขาก็จะกลมขึ้นมนขึ้นสวยขึ้นบุ๋มน้อยลงสูงขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นคนที่หน้าผากเถิกอยู่แล้ว มันก็จะดูหน้าผากสูงขึ้น แล้วก็ดูกลับมาเป็นเหมือนเดิมในระยะเวลาประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี คุณหมอบอกว่ามันไม่ทำให้หน้าผากสูงขึ้นนะคะ แต่จากประสบการณ์ที่เอเจอเอก็ว่ามันก็จะต้องสูงขึ้นตามไอระยะตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นสมมุติว่าเรายกคิ้วขึ้นมา 5 มิล ตรงนี้มันก็ต้องขึ้น 5 มิล ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเห็นประมาณนั้น แต่ว่าถ้าช่วงแรกๆหลังจากทำไปอาจจะเห็นกว้างเกินความเป็นจริง เพราะว่ามันบวมอยู่แค่นั้นเองค่ะ แต่พอมันลงมาเนี่ยมันก็จะกว้างเท่ากับคิ้วที่มันสูงขึ้นอะไรเงี้ย ข้อจำกัดของการทำ Endotine คือถ้าคุณมีหน้าผากแคบ เพราะว่าไรผมต่ำหรือว่าหน้าผากสั้นเนี่ย Endotine เนี่ยก็จะยกขึ้นไปมันก็จะสูงขึ้นได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าจะคาดหวังไม่ได้ว่า Endotine ทำปั๊บหน้าผากจะสูงมากอ่ะ อันนั้นน่ะไม่ได้ เพราะว่าถ้ายกเยอะมากๆ คิ้วเราจะขึ้นเยอะมากๆ เพราะว่าเราจะยก Endotine เพื่อเราต้องการผลของตาสวย ดังนั้นเราจะไม่ยก Endotine เพื่อให้หน้าผากดูสูงขึ้น วิธีทำให้หน้าผากกว้างจริงๆ ก็คือถ้าคนหน้าผากแคบ เราอาจจะ ต้องผ่าตัดเลื่อนไรผมให้หน้าผากขึ้น และถ้าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เลยนะ ถ้าหน้าผากแคบมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แค่ Endotine หรือฉีดไขมันหน้าผากเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ดูสูงขึ้นนูนขึ้นแหละ สรุปว่าคนที่หน้าผากแคบก็อาจจะต้องเป็น Endotine บวกกับฉีดไขมันเข้าไป ก็จะดูดีขึ้น ถ้าคนที่หน้าผากกว้างมาก อาจจะต้องเป็น Endotine บวกลดขนาดหน้าผากลงมา ถ้าคนที่พอดีพอดีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกลัวว่า Endotine จะทำให้หัวเถิกขึ้นค่ะ สรุปเจาะลึกก็คือ Endotine ช่วยทำให้หน้าผากดูเหมือนกว้างขึ้นแค่ในช่วงแรกๆที่มันบวม แต่หลังจากที่ยุบบวมก็จะกลับลงมาไล่ไล่ไล่กับของเดิม แต่ถ้าใครคิ้วกับตาติดกันมากแล้วคุณหมอยก Endotine เยอะมากแล้วเป็นคนหน้าผากเถิกอยู่แล้ว ก็แนะนำให้ลดขนาดหน้าผากลงมาด้วยเพื่อให้ทุกอย่างสวยสมดุลกันค่ะ